สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ อากาศครึมๆครับพี่น้องนะครับพี่จ่าปทุมราชครับมาเจอง่วงงามแล้วครับพี่น้องลูกสาวคน โอ้ยแบบแดงนะครับ อ่าอยู่คอกงัวพ่อจ่อยครับบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มื้อนี้พ่อเพิ่นสิแบ่งปัน สองโคมนะครับพี่น้อง สองโคมราคาหลักหมื่นก็มีนะครับ เอาอาจสิมื่นแน่คืบแน่แดดแน่นะครับพี่น้องสลับกันไปนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าโคมนี่ลูกพี่น้องเมืองลูกเพิ่น ไม่สามเดือนพี่น้องโอ้แบบตันนะครับอ่ะเบิ่งแต่ชุดน้ำกันครับ โคมที่หนึ่งครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ ลูกสาวไว้สามเดือนครับพี่น้องแดงแดงตันตันอ้วนๆครับลูกสาวเพิ่น ลูกแบบงามนะครับโคมนี่เปิดไว้นะครับสองหมื่นสองพันครับ สองหมื่นสองพันครับราคาต่อรองได้ครับส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลครับพี่น้อง ลูกนี่พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่น ไว้ประมาณสามเดือนครับ อ้วนหนังหนาอ่างลึกครับและกระแดงเข้มพร้อม นี่ครับตันตันพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นเพิ่นไปหมดแกบมานะครับหน้าเพิ่นนะ ออกคอกใหม่ครับไปเล่นแกบมาเมื่อกี้นี่ เศร้าสองพี่น้องนะครับขาทุกขาทอนประกันให้สิบห้าหมื่นครับ แม่ก็หนังหนาและก็อ้วนดีพร้อม นะครับแม่ก็บ่แน่ใจว่าผสมมาหรือยังครับพี่น้อง อ่ะจมูกดำคลิปหูดำแม่เพิ่นครับจมูกบ่ฉีกครับสองหมื่นสองพัน นะครับกินหญ้ากินเฟื่องดีนะครับนี่ลูกสาวเพิ่น แดงบ่มีหม่องแต้ม นะครับอ้วนๆตันๆโอ้มาแดงเข้มท่านพี่น้องลูกสาวเพิ่น สี ถ่ายม่นๆครับ อ่ะไปหาแม่กันลูกมาเออ ขวัญกระจับดีจับมองนะครับนะครับเครื่องดำโค้นหางเปเครื่องนะครับพ่วงหางดำนี่คือลูกสาวเพิ่นส่วนเพิ่งแม่ครับไปดอน แม่เพิ่นครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับเป็นงัวลูกสองนะครับ เครื่องดำพ่วงหางดำเหมือนกันนมกับสีเต่าครับนมดีดี สีออกกับเปลือกนะครับพี่น้องว่าใจลูกสีแดงเข้มเลย นั่นลูกเพิ่นต้องตักเพิ่นเพิ่นลัดให้อยู่สิไปหางัวเถิกตัวนั้นไปกินหญ้ากัน นะครับ เสาสองเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแม่ครับลูกงามๆทั้งสี่นะครับ เอาสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมกับพ่อจ่อยได้นะครับ เล็บกว่าเท่ากับปกติครับบลมบนอนนะครับมาแล้ว ลูกไว้ประมาณสามเดือน อ๋อตันมาตันพี่น้องมึงเตี้ยมึงถ่ายที่ละ ผมมันซ่อนใจลูก สีแม่เพิ่นเป็นสีเอ่อขาวเปลือกแต่ว่าใจลูกสีแดง เดี๋ยวเบิ่งฟังนี่ครับแม่เพิ่นกะ บ่แน่ใจจะว่ากระจอกสมมาหรือยังนะครับ โอ้มาอ้วนแม่เพิ่นก็ได้พี่น้องมึงสวงเพิ่น นี่ครับขาทุกขาถอนครับประกันให้ทั้งสองตัวครับสิบห้าหมื่นครับ งัวกับบ่ส้นบ่ยังนะครับพี่น้องบ่ส้น เอาเพิ่นมาถ่ายนอกคอก นี่ครับเบิ่งไกลๆรถบ่ส้น จมูกบ่สีคลิปหูดำครับเอาโคมแรก ลูกตันๆครับโคมที่สองก็เปิดถึกๆนะครับเปิดหมื่นเจ็ด ลูกตัวผู้แม่ตัวบักใหญ่หนึ่ง จังเบิ่งกันนะครับ ปาดหลัง แตกพญา พี่น้องเมืองหลังเพิ่น เอามาถือใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ไปยางไปดกยางไป แม่เพิ่นอ้วนๆตันๆด้วยกัน นะครับยางกับปกติดี อ่ะเดี๋ยวให้ย่างให้เบิ้งนะครับต่อไปไปเบิ้งโคมที่สอง นะย่างโซ่จังหน่อยนะครับหูเด้อพี่น้องพ่อแม่นี่ ไปย่างมาดกไปย่างมาเลย ย่างเขาคอครับย่างปกติดี ไปกินยาถ่าไปต่อไปครับเบิ้งแม่ลูกโคมที่สอง โคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับลูกไว้ประมาณสี่เดือนครับสี่ห้าเดือน แม่สูงร้อยสี่สิบครับงัวลูกแรกพี่น้อง โคมนี่ครับเปิดถูกๆครับหมื่นเจ็ดครับพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับราคาคุยกันได้พร้อมครับหมื่นเจ็ด แม่สูงร้อยสี่สิบครับสี่สิบบวกแล้วพี่น้องสี่สิบถึงร้อยสี่สิบเอ็ดครับเป็นงัวลูกแรกครับพี่น้อง เอา หมื่นเจ็ด นี่ครับลูกไส้เพิ่นโค้งสร้างแบบใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับแม่เพิ่นกระจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงกีบหูดำ นี่ใส่เสื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับ สิบเจ็ดพี่น้องโคมนี่หมื่นเจ็ด สีแดงงามดีสดดีครับลูกแรก คือห้องคักแต่นอด้านหลังนอเห็นผู้บ่าวบ่ งอหน่อย ลูกเพิ่นครับบอกไว้ประมาณสี่ห้าเดือนนี่ ยังกินนมอยู่ หมื่นเจ็ดพัน แม่โค้งสร้างใหญ่ๆครับก็ยังขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยเพราะว่าลูกมันกินนมครับ แต่ว่าโค้งสร้างแล้วก็ความสดแล้วพี่น้องบ้านผู้ใดมีหญ้าหลายๆนี่ พอซื้อไปเลี้ยงครับกินหญ้าดีดี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สนใจโทรมาหาพ่อจ่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ้านสหกรณ์นิคม มื่อนี้เพิ่นก็ปวดขานะครับพี่น้อง ไปตัดหญ้ามันปวดขาก็เลยพี่จ้าว่าถ่ายให้นมกับสีเต่านะครับเล็บดีก็เท่าดี สูงร้อยสี่สิบบวกมาห้าร้อยสี่สิบเอ็ดสิบสองคนละ หมื่นเจ็ด แม่ลูกลูกแม่นะครับ นี่แม่เพิ่นสดๆนะพี่น้อง ลูกก็กินนมพี่น้องลูกเพิ่นแข้งขาแบบใหญ่เลย นะครับหัวหูหูดอก เป็นโคมที่สองครับเอาไปเลี้ยง ราคาก็คุยกันได้ครับส่งฟรีก็ร้อยห้าสิบโลนะครับ นี่ลูกมันลูกเทิกมัน ไปกินหญ้าอยู่หล่อใช่ไหม นี่ครับไว้ประมาณสี่ห้าเดือนได้ โครงสร้างใหญ่ดีนะครับหมอสลับไปคุ้นกันเลย อาจจะเฝ้าไปลูกจะไปหางัว หางัวอีกตัวหนึ่งมันติดกันกับงัวเมื่อกี้นี่ เฝ้าไปหาไงก็ลูก นี่ครับสิบเจ็ดพี่น้องสิบเจ็ด ต่อรองกันได้เด้อครับโคมที่สองเด้อ แม่ลูกลูกตัวผู้ครับแม่สูงร้อยสี่สิบบวก งัวลูกแหลก นะครับลูกไส้ นะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับหมื่นกลางๆนี่พี่น้องเลย เบิ่งได้หลายครับนี่หน้าตาน้องเพิ่น หูเป็นหู อ่ะนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนะครับ เฟซบุ๊ก อ่าเดี๋ยวพี่จ้าขึ้นให้นะครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับคอกงัวพ่อจ่อยอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับเดี๋ยว ย่างเขาคอกครับเรียบร้อยแล้วนะครับสองโคมงามๆ ไปนี่โคมใหญ่ๆเห็นลูกกัน สิบเจ็ดห้องต่อได้ ไปเขาคอกแล้วลูกไปย่างไปเลย ไปย่างไปเลยลูกย่างไปเลยไปย่างไปเลย ไปเขาคอกเลยครับเขาคอกเลย นะครับ